มาที่เรื่องนี้กันหน่อยนะคะ เหตุอุกอาจฆ่าหั่นศพที่เรานำเสนอกันไปเมื่อวานนี้นะคะที่มีผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาดีชื่อน้องแอ๋มนะคะ
ครับ อ่าใช่
ที่ถูกหั่นแล้วก็แยกเป็นสองส่วนเลยวันนี้นะคะ มีความคืบหน้าของคดีค่ะ เพราะว่าตำรวจเองเนี่ยนะคะ ได้พาทั้งตัวสาวทอมที่สงสัยว่าจะเป็นคนสนิทแล้วก็สามีของเธอเนี่ยมาสอบสวนด้วยนะคะ คดีนี้นะคะเกิดขึ้นที่อำเภอเขาสวนกวางที่ขอนแก่นนะคะ ทราบว่าผู้ตายชื่อว่าน้องแอ๋มหรือว่านางสาววริศรากลิ่นจุ้ยอายุ ยี่สิบสอง ปี วันนี้นะคะตำรวจภูธรภาคสี่เนี่ยนะคะนำภาพจากกล้องวงจรปิดที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งนะคะหน้าเทคโนโลยีภาคตะวันออกเฉียงเหนือนำมาตรวจสอบ ก็ไปเจอหลักฐานว่าคืนวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมเนี่ยค่ะเวลาประมาณเที่ยงคืนใกล้ๆกับตีหนึ่งนะคะเจอผู้เสียชีวิตเนี่ยซ้อนมอเตอร์ไซค์มากดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม นะคะแล้วก็เข้าไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อ แล้วก็กลับมาซ้อนมอเตอร์ไซค์คันเดิมออกไปนะคะแล้วคนที่ขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยตำรวจบอกว่าลักษณะผมสั้นๆนะคะตอนนี้ก็เลยจะนำภาพมาติดตามจับกุมคนร้ายเพื่อที่จะหาความเชื่อมโยงในคดีนี้นะคะ
อืม อ่าแต่ว่าทางตำรวจเนี่ยเชิญตัวคุณศักดิ์ชัย ซึ่งเป็นสามีของคุณแอ๋มผู้เสียชีวิตนะครับเดินทางมาจากจังหวัดหนองคายมาสอบปากคำนะครับสอบปากคำอยู่นานแปดชั่วโมงตัวคุณศักดิ์ชัยบอกว่า ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ แต่งงานอยู่กินกับผู้ตายตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาแล้วย้ายไปทำงานด้วยกันที่กรุงเทพคุณศักดิ์ชัยบอกว่ารู้ว่าผู้ตายเคยคบหาสาวหล่อมาก่อนรู้ว่าชื่อป๊อปปี้หลังแต่งงานตัวเองเนี่ยต้องไปทำงานต่างจังหวัดเพราะว่าทำงานรับเหมาก่อสร้างครับแฟนเนี่ยจะไปอยู่ที่หมายถึงผู้ตายนะครับไปอยู่กับบ้านญาติที่ชัยนาทแล้วไปพบรักกับสาวหล่ออีกคนหนึ่งชื่อเบน แล้วคุณศักดิ์ชัยก็บอกว่าหลังจากนั้นผู้ตายก็ไปไปมามาระหว่างกทมชัยนาทแล้วก็เคยเห็นสาวหล่อชื่อเบนโทรมาบ้างไม่เคยห้ามครับปล่อยให้พูดคุยกันไปตามใจตามปกติเพราะว่าไม่อยากมีปัญหาแล้วบอกด้วยบอกว่าสาวหล่อชื่อเบนเนี่ยเคยทำร้ายร่างกายผู้ตายด้วยแต่ว่าเคยแจ้งความแล้วด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็แฟนสาวขอไปอยู่กับญาติที่ขอนแก่นอีกก็ไม่ว่าเพราะว่ารู้ดีว่าว่าไปก็ไม่ฟังอยู่ดีครับ
คือผมไม่รู้ว่าเขา อยู่กับใครคบกับใครอยู่แถวนี้มีเพื่อนยังไง
อืม เราได้เข้าไปดูเฟซบุ๊กหรืออะไรเขาบ้างไหมคะ
ก็เข้าครับ
อ๋อ
เข้าไปดูแต่คือมันดู อาจจะ ได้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 บางส่วนข้อมูล
อืมคือเราไม่ใช่คนเล่นเฟซบุ๊กใช่ไหม
บางส่วน ก็เปิดเล่นอยู่ครับส่วนมากจะเล่นเกม
อ๋อ
ครับผม
เรามีเฟซบุ๊กที่เป็นเพื่อนกับคนตายกับแฟนเราเองไหม ตัวเราเองอ่ะ
มีมีเป็นแต่คือมันข้อมูลไม่หมด
อืม อืม
มันจะมันยังไงไม่รู้เฟซบุ๊กนะผมไหน
อ๋
ไอ้มันจะมีข้อมูลบางตัวที่ที่ที่เราไม่สามารถเข้าถึงได้
อ๋อค่ะ
ก็ดูได้ครับผม
ค่ะ
ที่เรา
นอกจากตัวสามีแล้วนะคะวันนี้เนี่ยตำรวจยังพาสาวทอมที่ชื่อว่าป๊อปปี้เนี่ยนะคะมาสอบปากคำด้วยนะคะโดยป๊อปปี้เนี่ยตำรวจบอกว่าให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีนะคะแล้วก็เจอว่าป๊อปปี้เนี่ยดูแล้วจะไม่มีพิรุธก็เลยปล่อยตัวกลับไปนะคะขณะที่คุณแม่ของผู้ตายนะคะวันนี้ก็มาพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะแล้วก็ยืนยันว่านี่นะคะนี่ก็คือป๊อปปี้นะคะเป็นสาวทอมที่มีภาพอยู่ในเฟซบุ๊กนะคะที่ตำรวจก็เชิญมาสอบด้วยนะคะคุณแม่บอกว่าผู้ตายเนี่ยเป็นลูกสาวจริงๆนะคะเพราะว่าคุณแม่เขาจำรอยสักได้นะคะแล้วก็บอกให้ฟังบอกว่าลูกสาวเนี่ยเป็นคนที่ชอบคบหากับสาวหล่อนะคะทางบ้านเนี่ยพยายามที่จะขอให้เลิกคบนะคะเพราะว่าอยากจะให้แต่งงานมีครอบครัวเป็นฝั่งเป็นฝานะคะแล้วหลังจากแต่งงานแล้วเนี่ยแม่ก็คิดว่าจะอยู่กินกับสามีแต่ลูกเนี่ยก็กลับไปถูกฆาตกรรมแบบนี้คุณแม่ก็บอกว่าเสียใจมากนะคะ
อืม อืม
ขณะที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองนะก็บอกว่าตั้งประเด็นไว้นะคะประเด็นชู้สาวแล้วก็เรื่องของการชิงทรัพย์ด้วยนะคะอ่ะเราไปฟังเสียงตำรวจกันก่อนค่ะ
เชิญครับ
คือเราก็ตั้งประเด็นไว้ สองสาม ประเด็นนะฮะเรื่องชู้สาวเรื่องชิงทรัพย์นะครับในประเด็นตรงนี้ แล้วก็ การสืบสวนตอนนี้แคบเข้ามาแล้วนะครับเรารู้กลุ่มของ คนร้ายในการกระทำความผิดครั้งนี้นะครับซึ่งเชื่อว่าน่าจะอย่างน้อยไม่น่าจะต่ำกว่าสองคนขึ้นไป นะครับแล้วดูพฤติการที่ค่อนข้างที่จะโหดเหี้ยมมาก นะฮะเรารอหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์อีกสักเล็กน้อยนะครับกลุ่มตัวนี้เราเฝ้าจับตามองเอาไว้แล้วนะครับเราคาดว่าน่าจะได้น่าจะได้ตัว คนร้ายนะครับในคดีนี้
ตำรวจบอกว่าไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะเรียกคนที่เป็นผู้ใกล้ชิดกับผู้ตายนะมาสอบปากคำเพิ่มนะคะตอนนี้สอบไปแล้วหกปากนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีการตรวจสอบบัญชีเงินฝากด้วยนะคะว่ามีความผิดปกติอะไรหรือไม่อย่างไรนะคะ
อืม